เพื่อนๆคะก่อนไลฟ์สดทุกครั้งนะคะเราอย่าลืมไปตั้งค่าโฆษณาก่อนนะคะหากเราลืมตั้งนะคะมันจะมีผลเสียสำหรับช่องเรานะคะนั่นคือเราก็จะขาดรายได้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าก่อนไลฟ์สดนั้นเรามีวิธีการตั้งค่าโฆษณาอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะคลิปนี้ขวัญก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ ตั้งค่าโฆษณาหลังจากที่เรามีโฆษณาเข้ามาในช่องเราแล้วนะคะแล้วก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะคะหลายๆคนนะคะเวลาไลฟ์สดนะคะแม้แต่ตัวขวัญเองนะคะก็มักจะลืมตั้งค่าโฆษณาในช่องทุกครั้งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขวัญก็จะมาบอกวิธีการตั้งค่านะคะว่า ตั้งค่าผ่านจากแอป Youtube หลังบ้านของเราเนี่ยตั้งค่าอย่างไรในในการไลฟ์สดนะคะแล้วก็ใครที่เคยขึ้นไลฟ์สดผ่าน Streamyard นะคะเรามีวิธีการตั้งค่าโฆษณาอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยขึ้นไลฟ์สดนะคะแล้วอยากจะไลฟ์สดบ้างแต่ก็ยังกังวลอยู่นะคะว่าเอ๊ะเราจะ ตั้งค่าโฆษณาอย่างไรนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆจะได้คำตอบจากขวัญนะคะค่ะหากใครชอบคลิปนี้นะคะขวัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องกินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอด้วยนะคะจะได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะขอบคุณค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
วิธีการตั้งโฆษณาก่อนไลฟ์สดผ่าน Youtube หรือตั้งโฆษณาผ่าน Streamyard นะคะทำอย่างไรและมีขั้นตอนอะไรบ้างตามไปชมได้เลยค่ะ เราจะมาทำอย่างแรกก่อนนะคะคือการตั้งโฆษณาก่อนไลฟ์สดผ่านแอป Youtube ค่ะ เข้ามาดูที่หน้าจอมือถือเราได้เลยค่ะ และเข้าที่แอป Youtube ได้เลยค่ะ กดแอป Youtube เข้ามาแล้วเราจะเจอหน้านี้นะคะ และให้กดแถบตรงกลางที่เป็นเลขบวกค่ะ พอเห็นหน้านี้ขึ้นมานะคะเราจะเห็นสดอยู่ตรงกลางนะคะให้คลิกปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะเราก็ตั้งหัวข้อเรื่องเลยค่ะว่าเราจะไลฟ์เกี่ยวกับอะไรนะคะเขียนหัวข้อได้เลยค่ะ อย่างคลิปนี้นะคะขวัญก็จะตั้งค่าเทสไว้ก่อนนะคะว่าทดสอบการตั้งค่าโฆษณาก่อนไลฟ์สดนะคะทำอย่างไร ขวัญก็จะตั้งชื่อประมาณนี้ไว้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆมาดูตรงที่ค่าสาธารณะนะคะเพื่อนๆต้องเปิดไว้นะคะ มาด้านล่างสุดนะคะคลิกดูข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะให้เพื่อนสังเกตสัญลักษณ์ตัว S ดอลลาร์ไว้นะคะว่าปุ่มถูกปิดอยู่นะคะ ให้เราเปิดเป็นแถบสีฟ้านะคะ และคลิกหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ถ้าเรากดคลิกเข้ามาหน้านี้นะคะ เราจะถ่ายรูปหน้าปกไลฟ์สดได้เลยค่ะ ดูจากสัญลักษณ์ที่เป็นรูปดินสอนะคะ เลือกไอคอนได้เลยค่ะ เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดคลิกถ่ายทอดสดได้เลยค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ในการไลฟ์สดผ่าน Streamyard นะคะ ใครยังไม่มีนะคะ ให้ไปสมัครได้เลยค่ะ เข้าที่แอป Google เลยนะคะ ให้พิมพ์ streamyard dot com ค่ะ แล้วกดล็อกอินเข้าไปได้เลยค่ะ จะเข้ามาหน้านี้นะคะ และคลิกปุ่มสีฟ้าขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปให้คลิกปุ่มไอคอนสัญลักษณ์โลโก้ของช่องเรานะคะ พิมพ์หัวข้อที่ต้องการขึ้นไลฟ์นะคะ แล้วก็รายละเอียดข้อมูลต่างๆ และอย่าลืมเปิดให้เป็นสาธารณะนะคะ หากพร้อมแล้วกดปุ่มสีฟ้าเตรียมไลฟ์ได้เลยค่ะ จะมีข้อความเด้งขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกอนุญาตนะคะ หากเราปิดกล้องนะคะ หน้าจอจะเป็นรูปอย่างที่เห็นนะคะ และเราสามารถเลือกรูปใส่เองได้ค่ะ ตั้งชื่อก่อนไลฟ์สดทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มสีฟ้าเพื่อขึ้นเวทีได้เลยค่ะ เปิดหน้าจอมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หากเราปิดกล้อง หน้าจอเราก็จะเป็นสีดำค่ะ กดปุ่มบนขวาบนสีฟ้านะคะ เพื่อที่จะไลฟ์สดนะคะ ถ้าขึ้นเวทีแล้วนะคะ ให้สังเกตอยู่ที่ปุ่มจับเวลานะคะ ว่าเราขึ้นเวทีแล้วแน่นอนค่ะ หากเราเปิดกล้องนะคะ หน้าเราก็จะขึ้นบนจอภาพค่ะ หลังจากขึ้น Streamyard แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใช้มือถืออีกเครื่องนึงนะคะ เข้าไปที่แอป YT Studio ได้เลยค่ะ เข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะคะ แล้วก็เลือกคลิปที่เราไลฟ์สดได้เลยค่ะ ซึ่งเราจะเห็นรูปดอลลาร์ถูกปิดอยู่นะคะ เราต้องไปเปิดให้เป็นสีเขียวค่ะ คลิกเข้าไปที่คลิปหน้าไลฟ์สดนะคะ หรือจะไปแก้ไขตรงที่ตั้งค่ารูปดินสอก็ได้ค่ะ เลื่อนหน้าจอลงมานะคะ เจอปุ่มปิดดอลลาร์แล้วนะคะ ให้คลิกเลยค่ะ พอคลิกปุ๊บนะคะ ก็จะมาหน้านี้ค่ะ กดปิดให้เป็นเปิดนะคะ แล้วอย่าลืมเซฟบันทึกค่าไว้นะคะ หากเพื่อนๆทำถูกนะคะ เราก็จะได้รูปสัญลักษณ์ตัว S เป็นสีเขียวค่ะ หากเพื่อนๆมีข้อมูลที่ดีนะคะ สามารถมาแชร์ให้กันฟังได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye.